เวลาที่ใช้กรรมมันจะหมกมุ่นของใครของมัน อยู่ในมุมแคบๆของใครของมัน ต่อให้มีบารมีมาขนาดไหนก็มันก็ไม่ได้ถูกนำไปใช้ในการโปรดสรรพสัตว์อย่างกว้างขวางได้เพราะถูกกรรมจำกัดไว้เรียบร้อยแล้วจะต้องหลงใช้กรรมเฉพาะอย่างนี้อย่างนั้นไปก่อน นี่มันเสียเวลา มันก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันหมด มีกรรมกับโลกสังคมเคยเอาเข้าไปเยอะก็ต้องไปเสียเวลาทำให้กับโลกสังคมสนองกิเลสตัณหากันไปกันมาก็ไม่สิ้นสุดจบไม่เป็น มองดูดีแต่มันก็ยังไม่ดี สนองแต่กิเลสตัณหาแต่โมหะไม่จบตัณหาอุปทานไม่จบ เกื้อกูลกันไปเกื้อกูลกันมาแบบใช้กรรมใช้เวรใช้หนี้กรรมหนี้เวรหนี้บุญคุณ มันมองแล้วดูดีแต่มันมองเข้าไปดีๆมันก็ยังไม่ดี มันลึกซึ้งในการมองไปแล้วเนี่ยมันเป็นการใช้กรรมกันล้วนๆแต่โมหะไม่จบตัณหาไม่จบอุปทานไม่จบ พึ่งพาอาศัยกันมาเยอะก็เป็นหนี้บุญคุณกันเยอะหนี้กรรมหนี้เวรกันเยอะก็ต้องไปทำคืนกันให้ สนองกิเลสกันไปสนองกิเลสกันมา ไม่ว่าหนี้กรรมที่มีต่อกันและกันในหมู่สรรพสัตว์หรือหนี้กรรมมีต่อศาสนามีต่อประเทศชาติบ้านเมือง มีต่อธาตุสี่ดินน้ำลมไฟ หรือมีต่อสามีมีต่อภรรยามีต่อบุตรหลานบริวาร ญาติโกโหติกา มีต่อครูครูบาอาจารย์ หรือมีต่อผู้ทรงศีลทรงธรรมทั้งหลายทั้งปวงที่ร้องขอไหว้วานเอาไว้เยอะพึ่งพาอาศัยเอาไว้เยอะหรือเบียดเบียนเอาไว้เยอะนี่ทำชดเชยชดใช้เหมือนกันหมด นี่กรรมในส่วนที่ไม่ดีมันก็ต้องไปเหนื่อยใช้กรรมมากหน่อย เหนื่อยแบบลำบาก ทั้งกายทั้งจิต ถ้านี่กรรมในส่วนดีมันก็ต้องไปเหนื่อยใช้กรรมอีกเหมือนกัน มันก็เหนื่อย เหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งจิต แต่ก็อาจจะไม่ลำบากมากเท่ากับกรรมที่มันไม่ดีทั้งหลาย แต่มันก็เหนื่อยหมดแหละ มันไม่ใช่สิ่งที่มันจะจบซึ่งกันและกัน ใช้กันไปใช้กันมา ให้อุทิศวาสนาบารมีประกาศชดเชยชดใช้ไปให้มันฉะฉาน ในหนี้เวรหนี้กรรมในแต่ละสิ่งแต่ละอย่างที่มันมีกับโลกธาตุสังสารวัฏ ที่มองแบบฉาบฉวยฉาบฉวยแล้วมันดูดี ทำให้กันทำเสียสละกันแต่รู้ไหมว่ามันมีเหตุปัจจัยการมาแบบไหนอย่างไรที่มันเกิดลักษณะเช่นนั้น มันก็เคยทำให้ซึ่งกันและกันมานั่นแหละเป็นหนี้บุญคุณกันมาหนี้กรรมหนี้เวรกันมา มันก็เลยต้องมาทำคืนกันใหม่ทำชดเชยชดใช้กันใหม่มันดูดีนะรู้ไหมมองแบบฉาบฉวย แต่แท้จริงแล้วมันก็มีเหตุมีปัจจัยมาจากหนี้กรรมหนี้เวรนั่นแหละ ไอ้ความหลงที่มันไม่จบไม่สิ้นเนี่ย